ตลาดมีโชคมีชัยครับ
สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับแหมวันนี้ผมมีโอกาสได้มาที่ตลาดอะไรนะมีโชคมีชัยนะครับ มีโชคมีชัยชัยโยโหฮิวนะฮะอยู่ที่เอ๊ะตรงนี้เขาเรียกเขตอะไรครับคุณน้อง
ค่ะนวนครค่ะ
นวนครก่อนอื่นต้องสวัสดีน้องๆก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้าโอ้นี่ร้านนี้โอ้โหดูดีดูดีซูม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 โอ้โหทำไมมากันเยอะแยะขนาดนี้นะ3 คน 1 2 3 4 5ร้านเจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับ59 บาทนะฮะโอ้โหนี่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  นี่ครับเจ๊เดือนทะเลร้านนี้ <laughs> น่าสนใจมากนะฮะนี่ครับ โอ้ยถ้าผมอยู่แถวนี้ผมมาซื้อทุกวันเลยนะเนี่ย
ค่ะก่อนเนาะ
<laughs> ถ้าผมอยู่แถวนี้ผมมาซื้อทุกวันร้านอย่างเงี้ยโอ้ยมีอะไรขายบ้างวันนี้แนะนำตัวก่อนดีกว่าน้องอะไรครับ
ค่ะอุ้มค่ะ
น้องอุ้มนะเจ้าของร้านใช่ไหมเจ้าของร้านมีคน1
ใช่ค่ะ
2 3เป็นพี่น้องกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่น้องอุ้มน้องอ้ำน้องอุ๋มน้องแอมนะฮะหลายคนเลยนะ ดูกันเองนะฮะในเพจนะมีเพจไหมเพจของทางร้านมีไหม มีนะ
มี
มีนะฮะอ่ะนี่ครับโอ้โห
เป็นเฟซค่ะ
เป็น Facebook ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นชื่อเฟซบุ๊กเลย คุณแม่ระเบิดเวลา
คุณแม่แล้วเวลาอ๋อเป็นแสดงว่าเป็นคุณแม่แล้วเหรอ
<laughs> นี่ค่ะ ลูก
<laughs> อ๋อนี่ลูกๆทั้งนั้นเลยเหรอโอ้ยคุณแม่ยังสวยอยู่เลยอ่ะยังสาวอยู่เลยนะครับ นี่ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบก่อนว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ
ใช่
มีอะไรบ้างเอ่ยวันนี้มีอะไรทานบ้างเนี่ยนะ
วันนี้จะมี กุ้งค่ะ จะเป็นกุ้งแช่น้ำปลานะคะแล้วก็ใช่ค่ะ
อ๋อกุ้งแช่น้ำปลา
เป็นกุ้งแช่น้ำปลา
อันนี้เป็นสูตรแช่น้ำปลานะ
ใช่ค่ะ เป็นแช่น้ำปลา
เป็นสูตรแช่น้ำปลานะครับแล้วก็มี
แล้วก็จะมีกั้ง
กั้ง
ดองน้ำปลาเหมือนกัน
นี้ก็แช่น้ำปลาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นปูดองน้ำปลา
อ๋อปูดองน้ำปลา
ใช่ค่ะ
ปูดองน้ำปลานะฮะนี่ขายเป็นตัวเลยเหรอ
ใช่ค่ะขายเป็นตัวเลย
อ๋อขายกันเป็นตัวเลยเนาะ แล้วก็จะมีแซลมอนนะฮะ
เป็นแซลมอนใช่
เป็นแซลมอนแล้วก็จะมีไข่แดง
แซลมอนไข่แดงหอยนางรม
ไข่แดงหอยนางรมนะ นี่หอยนางรมนะหอยนางรมขายเป็นกระปุกหรือไงครับ
ใช่ค่ะขายเป็นกระปุกค่ะ
อ๋อขายเป็นกระปุกเนาะแล้ว
ใช่ค่ะทุกอย่าง59 บาทนะคะ
เอากระปุกละ59 บาท
ใช่ค่ะยำได้เลยน้ำยำก็จะมีแบบ ปลาร้า
อ๋อแบบปลาร้า
ใช่ค่ะปลาร้าแล้วก็แบบซีฟู้ด
แบบปลาร้าอย่างนี้ นะฮะแล้วก็แบบซีฟู้ดแบบนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับ ต้องไล่อันนี้นิดนึงเนาะเพราะว่าแถวนี้ตลาดอาจจะเป็นตลาดที่ใหญ่มากนะผมเห็นนะตกใจเลย นี่ครับดูตลาดใหญ่มากโอ้โหดูดิ โอ้โหหลายล็อกมากนะเป็นการมาครั้งแรกของผมเหมือนกันนะตลาดนี้นะฮะนี่โอ้นี่เรามาดูนี่เจ๊เดือนทะเลเดือดนี่เขาแฟรนไชส์แบบระดับ โอ้โหระดับประเทศเลยนะฮะรู้สึกว่านะตอนนี้มีมากกว่า150 สาขาแล้วนะเห็นบอกนะไปออกหลายรายการมากนะครับนี่เบอร์โทรของน้องอุ้มใช่ไหม
ใช่ค่ะเบอร์โทรกับเบอร์โทรน้องไอซ์
นี่ น้องไอซ์คนไหนไอซ์คนนี้ไอซ์คนนี้อุ้ม
ใช่ค่ะ
คนนี้อ๋อมคนนี้แอมใช่ไหมเอาอ่างหมดเลย อะไรนะ
น้องเปรี้ยวค่ะ
น้องเปรี้ยวนะน้องเปรี้ยวนะฮะเบอร์โทรก็โทรมาเบอร์เดียวเนี่ยได้หมดเลยนะ
ใช่ค่ะได้เลย
นี่ครับ
เบอร์ตามนี้ได้เลยค่ะ
อันนี้โทรมาอันนี้หมายถึงว่าโทรมาอะไรโทรมาสั่งจองของใช่ไหมที่ให้ไว้เนี่ย
ใช่ค่ะมีบริการส่งนะคะ สามารถโทรมาได้เลย
อ๋อโทรมาสั่งจองได้นะฮะนี่ครับแต่กลางคืนไม่รับนะกลางคืนนี้ปิดเครื่องนะเพราะว่าเขาจะพักผ่อนห้ามโทรมากลางคืนนะ
ยำทะเลดองน้ำปลาค่ะ
อ๋อทะเลนี่ครับ
เพิ่งได้พักค่ะ มาตอนเมื่อกี้โอ้โหลูกค้าเยอะมากเพิ่งมีเวลาพัก
ลูกค้าเยอะมาก เอาเหรอ
ใช่ค่ะ ปกติลูกค้าเต็มร้าน
อ๋อ
พอดีรู้ว่าพี่จะมาแล้ว
เขา
ลูกค้ากลัวลูกค้าตกใจ
ตกใจโอ้ยมันกลัวอะไรผมล่ะ
เพิ่งมีเวลาพักทุกวันลูกค้าเต็มทุกวันเลย
ลูกค้าเต็มทุกวันเนาะ
ขายหมดทุกวันค่ะ
ได้ข่าวว่าที่นี่มีหลายสาขาเหรอครับแฟรนไชส์
ใช่ค่ะของหนูจะมีถ้าของหนูเองก็จะมีที่นี่ตลาดมีโชคมีชัยตรงสะพานขาวนะคะแล้วก็จะมีที่บางปะอินตรงเลียบด่วนเลียบทางรถไฟบางปะอิน
ที่นี่ มีโชคมีชัย ครับ เอามีด้วยเหรอ
มีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเรียบทางรถไฟบางปะอิน
มี เลียบทางรถไฟบางปะอินค่ะ
อีกหนึ่งสาขาแล้วก็ที่ไหนอีก
ใช่ค่ะ ของหนูของทางหนูจะมีสองที่
สองที่ก่อน
ใช่ค่ะ
อ๋ออนาคตข้างหน้าอาจจะมีอีก
ไม่อนาคตอีกประมาณสักเดือนหน้าเนี่ยค่ะ เดือนหน้า
เดือนหน้ามีที่ไหน
น่าจะตอนนี้กำลังดูทำเลอยู่ค่ะตอนนี้โอ้โหเจ๊เดือนทะเลเดือดแบบเต็มมาก
อ๋อ อ๋อ
เต็มเร็วมากต้องรีบหาทำเล
ไปตลาดไหนก็มี
ใช่ค่ะ
โอ้ใช่ใช่เพราะว่า
แซ่บมาก
ตลาดไหนก็จะมีนะทั้งตลาดนัดตลาดสดตลาดอะไรมีหมด่เลยเจ๊เดือนทะเลเดือด
ใช ใช่
ใครอยากหาที่ลงก็รีบจับจองเขานะฮะนี่ครับเหมือนร้านนี้นะฮะ ขายดีพอดีนะเดี๋ยวสักครู่เรามาดูกันนะว่าดูน้องๆยำกันนะฮะ
ยำทะเลดองน้ำปลาค่ะ ก่อนยำอย่าลืมเทน้ำเปล่าด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะเค็มนะ ของพี่เขาจะ <laughs> รับอะไรดีคะ รวมกันหรือแยกคะ รวมค่ะ รวมเลยก็ได้ รวมไปเลยได้ค่ะ
อันนี้เป็นยำอะไรครับ
เป็นยำ อันนี้จะเป็นยำหอยนางรมกับกุ้งค่ะ น้ำยำอะไรดีคะ
อ๋อ
จะเป็นกุ้งกับหอยนางรมค่ะ รวมกัน
อ๋อถ้ารวมกันนี่ไม่ใช่59นะ
สอง เป็น118 บาทค่ะ
<coughs> อ๋ออย่างละใช่ไหม
ใช่ค่ะ อย่างละ 10
ก็คือบวกไปเลย นะครับอันนี้เป็นยำอะไรเอ่ย น้องอุ้ม น้องอุ้มน้องไอซ์นะฮะ
382
นี่ครับ ก็ขายกันแบบนี้ทุกวันนะใครอยากเจอน้องอุ้มน้องไอซ์น้องเปรี้ยวน้อง และหลายคนนะมาได้เลยนะฮะ
เพื่อนเยอะค่ะ เพื่อนเยอะให้กำลังใจ
อ๋อเพื่อนเยอะใช่ไหม เพื่อนเยอะนะฮะใครอยากขอเฟซขอไลน์ก็เดี๋ยวทิ้งไว้หลังใต้คลิปนะฮะก็ยังไงก็เข้าไปชมกันนะฮะ
เฟซบุ๊กนะคะ
เฟซบุ๊กชื่ออะไร
เฟซบุ๊กคุณแม่ระเบิดเวลาภาษาไทยนะคะ
คุณแม่ระเบิดเวลาภาษาไทย
ใช่ค่ะ
อ๋อคุณแม่ระเบิดเวลานะฮะ เข้ามาทักเฟซได้นะฮะสั่งซื้อนะฮะไม่ใช่มาจีบนะฮะ <laughs> เนี่ย นี่โตลาดนี้ทำไมคนเยอะขนาดนี้เนาะไม่น่าเชื่อคนเยอะมากนะฮะ
ใช่ค่ะเยอะทุกวัน
นี่ครับ ยำปูม้าก็ราคา59 บาทนะครับสำหรับ
9ทุกเมนู
เจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับ
เอากุ้ง
กุ้ง
ปูม้าปลาร้าหรือซีฟู้ดดีคะ ปูม้าปลาร้าหรือซีฟู้ดคะ ยำทะเลเชิญได้ค่ะ
ยำ หรืออะไรอร่อยฮะ ยำใช่ไหม
ก็อร่อยค่ะ
แม่ค้าแซ่บเหรอแม่ค้าแซ่บมากร้านนี้
ปลาร้าหรือปูม้าคะ
แซ่บก็ยำกับแม่ค้านี่แหละมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
รับอะไรดี มาเด้อจ้า
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้าแซ่บแซ่บ
อันนี้จะเป็นยำกุ้งนะคะ
อ๋อยำกุ้งยำกุ้ง
ปลาร้านะคะ
เอาต้มปลาร้าแน่นอนมันถึงจะแซ่บ
แมน
<laughs> นี่สีดำๆนี่นะ สีดำๆนี่คือสูตรปลาร้า
ใช่ค่ะแซ่บมาก
แซ่บหลายแซ่บหลาย
แซ่บเหมือนแม่เดือนเลย
แซ่บเหมือนเจ๊เดือนทะเลเดือดเลย
แม่เดือนแซ่บมาก
แม่เดือนแซ่บมาก
ปลาร้าจ๋าเพิ่มอะไรนะคะ
แม่เดือนนี่
เพิ่มกุ้งเป็นสอง
150 สาขาเข้าไปแล้วนะครับสำหรับเจ๊เดือนทะเลเดือดนะฮะ ทั่วประเทศนะตอนนี้วิ่ง เปิดสาขากันแบบโอ้โหจ้าละวันนะฮะนี่ครับโอ้โหดูผู้คนนะตลาดนี้คนเยอะมากนะ ดูดิโอ้ย คนเยอะมาก
สองชุดเท่าไหร่คะค่ะสองชุด118 บาทค่ะเอาไหมค่ะปลาร้าเอามาสองรวมกันหรือแยกคะรวมค่ะ
ชุดละ59 บาทเท่านั้นนะฮะ59 บาทถ้า2 อย่างก็คูณไปเลยฮะ59คูณ2นะ
เป็นสองชุด
นี่
ปลาร้านะคะพี่
มาผู้สาวมาซื้อ
ก็คือจ้า
<laughs> เอามาซื้อหรือมาเบิ้งผู้สาว <laughs> นี่ครับ
ยังไม่
โอ้นี่เท่าไหร่นะ
อันนี้สองชุดค่ะรวมกันเลย 118 บาท
อ๋อ2ชุดรวมกัน 118บาท
อันนี้จะเป็นน้ำยำปลาร้านะคะ
น้ำยำสูตรปลาร้าเข้มข้นนะ สูตรเจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับ
ก็ กุ้งใช่ไหมคะ
รสชาติเดียวกันทั่วประเทศนะฮะ
ปลาร้า
รสชาติเดียวกันทั่วประเทศนะเป็นน้ำยำที่ออกมาจากร้านเจ๊เดือนทะเลเดือดโดยตรงนะฮะ นี่ครับ
ปูกุ้งปลาร้า
แล้วก็วัตถุดิบต่างๆนี่เจ๊เดือนเขาจะเป็นคนส่งมาให้นะฮะทั่วประเทศนะออกจากแหล่งเดียวกันหมดนะฮะแหล่งเดียวกันหมด
ปลาร้าคือออก
ถูกต้องถูกลักษณะ
เพิ่มไข่แดงด้วยนะไข่แดง
อนามัยนะฮะสดสะอาดทุกวันนะฮะ
ของนี้ของพี่ รับอะไรดีคะพี่ขารบกวนขยับต่อขอบคุณค่ะ
ครับผมเชิญครับมาเข้ามาเลยนะฮะ
รับอะไรดีคะ ซองละ10 บาท ปูกุ้งปลาร้า
นี่ใส่ถุงมือเรียบร้อยนะไม่มีดราม่าร้านนี้ไม่มีดราม่าครับ <laughs> ใส่ถุงมือเรียบร้อย
น้ำยำอะไรดีคะมีปลาร้ากับซีฟู้ดค่ะ น้ำยำก็จะมีแบบปลาร้ากับซีฟู้ดรับอะไรดีคะ
น้ำยำซีฟู้ดแล้วก็น้ำยำสูตรปลาร้าสีดำๆนี่นะ
ใช่
ถ้าใครไม่เคยทานนะฮะก็บอกให้ถูกแล้วกันนะฮะสูตรซีฟู้ดสีเหลืองๆ
รับอะไรดีคะ
ถ้าสูตรสีดำนี่คือเป็นสูตรปลาร้านะฮะ
ยำทะเลดองน้ำปลาค่ะ
ยำทะเลดองน้ำปลาจ้า ขอบคุณนะครับนี่ครับลูกค้าโอ้ลูกค้ามาซื้อกัน เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ เราเริ่มขายตั้งแต่เวลาเท่าไหร่นะ
4 โมงเย็นถึง3 ทุ่มค่ะ
4 โมงเย็นเป็นต้นไปถึง 3 ทุ่มนะ
ใช่ ค่ะเปิดทุกวันค่ะ
อ๋อ ครับผมแสดงว่าตลาดนี้ก็เลิกพร้อมกันหมด3 ทุ่มเนาะ
ใช่ค่ะประมาณ3 ทุ่มก็ตลาดก็จะเริ่มวาย
กลับบ้านตัวใครตัวมันนะฮะก็มีเวลาขายประมาณสัก4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง
ค่ะ4 ชั่วโมงก็วันละ15,000เลยนะ
เอ๊ะ4 ชั่วโมงวันละ15,000นะสร้างรายได้
ชั่วโมง 15,000นะคะ
อ่าฮะหมายถึงว่าของถ้าเราขายหมดใช่ไหม
ยำเรียงน้ำปลา
ถ้าเราขายหมดได้เป็นหมื่นเลยนะเนี่ย ใครอยากรวยไปกับเจ๊เดือนนะ แฟรนไชส์เจ๊เดือนทะเลเดือดนะฮะก็สามารถ โทรมาได้นะฮะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะทิ้งเพจไว้ให้ที่ด้านล่างนะฮะกับเจ๊เดือนทะเลเดือดนะครับนี่ครับ
2 อาทิตย์ค่ะ ประมาณ2 อาทิตย์หนูได้ทุนคืนหมดเลย
2 อาทิตย์ได้ทุนคืนเลยเฮ้ยเก่งมาก2
ใช่ค่ะ
อาทิตย์ได้ทุนคืนไม่น่าถึงอยากจะเปิดสาขาที่3ที่4ที่5นะ
ยำทะเลดองน้ำปลาค่ะ
ครับ ตอนนี้น้องเขาก็พยายามหาตลาดลงอยู่นะครับ
ใช่ค่ะโอ้โหต้องหาต้องรีบหาแบบเร็วมากตอนนี้
ใช่ แล้วสาขาของน้อง อุ้ม
ค่ะ
น้องอุ้มเนี่ยจะมีสาขาที่ทุกสาขาเลยป่ะ
มีค่ะ
นี่ ถ้าใครติดใจนะมาแล้วก็ตามมานะตลาดบางปะอินด้วยเนาะเลียบทางรถไฟบางปะอิน
ฉายา ฉายาสาขานมโต
สายยาสาขานุ่มโตไหนไหนไหนกี่ซีซีนี่
โอ้ยของแท้นะคะ
เอ้ย
ไม่มีค่ะไม่มีซีซีค่ะของแท้หมดเลยค่ะ
จริงเหรออุ้ยโอ้โหนี่ กล้าเปิดเผยนะของแท้ของจริงนะของแท้ของจริงนะฮะไม่มีซีซีอะไร
ยำทะเลดองน้ำปลาค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
นี่มาแล้วมาแล้ว นี่จะมีพนักงานแบ่งหน้าที่กันนะฮะหนึ่งคนไล่แมลงวันนี่คนนี้ไล่แมลงวันนะ อีกคนหนึ่งยำอีกคนหนึ่งมัดถุงนะนี่นะครับร้านนี้เขาแบ่งหน้าที่กันดีมากเลยนะ นี่ครับ นี่ไหนดูสิโอ้น่ากินอ่ะ
จ๋า
เออน่ากินน่ากิน
รวมกันหรือแยกคะ
โอ้นี่เท่าไหร่ครับ
แยกแยกเอายำ
59 บาทโอ้ไม่น่าเชื่อผมนึกว่า200โอ้ได้เยอะมากโอ้นี่ขายไม่กลัวเจ๊งเลยเหรอเนี่ย มันได้กำไรตรงไหนนี่59 บาทเนี่ยโอ้โห
โอ้ยหนูก็ไม่รู้แต่ว่าหนูได้กำไรอยู่
อ๋อขายเอามันเหรอ
ใครเอามา
ขายเอามัน
โอ้ยใครเอามาก็เปิด3
อ่ะ
สาขา2 สาขาแล้วนะ
เออขายเอามันก็เปิด2 สาขา3 สาขาแล้วนะ ตามมากินตามมากินตลาดมีอะไรนะชัยโยโฮฮิว ตลาดอะไร
มีชัยค่ะ
เออตลาดมีโชคมีชัยอยู่เขตนวนครใช่ไหม นวนครนะฮะปทุมธานีนะนี่ search เจอเลยนะ
ใช่ค่ะ search
search ว่าตลาด มีโชคมีชัยนะครับหรือว่า search เจ๊เดือนทะเลเดือดสาขา ตลาดมีโชคมีชัยนะฮะก็จะเจอเลยนะ นี่โอ้โหมาดูมาดู คือ วัตถุดิบเขาก็มีไม่มีเยอะไม่หลายตัวนะก็จะมีกุ้งมีปูม้ามีกั้งนะแล้วก็มีแซลมอนมีไข่แดงเค็มนะแล้วก็จะมี
เป็น118ค่ะ
แล้วก็จะมีอันนี้หอยนางรมนะเนี่ยมีแค่นี้เองมีไม่กี่อย่างนะแต่ว่าขายกันแบบอย่างนี้เลยนะคนมาต่อคิวต่อคิวนะฮะ นี่มาต่อคิวกันอย่างนี้เลย
น้ำแข็งค่ะน้ำแข็งค่ะเปรี้ยว
อ่ะยำแรงๆหน่อยแรงๆหน่อยเดี๋ยวมันเจ็บเดี๋ยวมันเจ็บเดี๋ยวมันเจ็บยำแรงๆมันเลยเออโยนกระทะโยนตะหลิวไปเลย นี่เป็นไง ขอบคุณนะครับนี่ฮะ นี่โอ้ยเติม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 
ต้องมาเป็นถุงอย่างนี้เลยนะคะ
นี่หมดไปกี่เข่งแล้วเนี่ยหมดไปกี่กะละมัง
หมดไป3 ถุงแล้วค่ะ
3 ถุง4 ถุงเออขายกันไปขายกันไปอย่างงี้ ขายกันอย่างนี้เลย
ยำทะเลดองน้ำปลาค่ะ สองทุ่มค่ะ อ๋อเด็กๆ
เป็นทะเลดองอะครับ
น้ำปลาค่ะเดี๋ยวน่าจะไม่เกินอาทิตย์หน้าหรือเดือนค่ะ เพราะหนูขยายแผง
1 2 3 4 5 5 คนนะฮะ1
มันไม่มีที่วาง
ร้าน1 แผง5 คนนะฮะร้านนี้ครับ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเพิ่มแผงค่ะ
เพิ่มแผง
ขายดีจัด
ขยายร้านค่ะ
ขยาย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 ไป
ขยายร้าน โอ๊ย sorry
น้ำยำอะไรดีคะมีปลากับซีฟู้ด ยำทะเลดองน้ำปลาค่ะ
ซีฟู้ด นี่ ไม่ต้องแย่งกันยำแม่ค้าไม่ต้องแย่งกันยำนี่
อัน
กลัวลูกค้ารอนานกลัวลูกค้า
นี้จะเป็นน้ำซีฟู้ดนะคะ
อ๋อไม่น่ากินนะขอถ่ายด้วยช้าๆปึ๊บนี่อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้2 อย่างนะคะ118 บาทค่ะ
อ๋อสองอย่างสองอย่าง สองอย่าง สองอย่างสองอย่าง นี่โอ้โห อันนี้ได้ค่าแรงวันเท่าไหร่ครับ
กินฟรีค่ะ
มาทานฟรีอย่างเดียวก็พอใจไม่ต้องเอาค่าแรงนะโอเคนะครับ ไปกินตอนปิดร้านนะเขาให้กินตอนปิดร้านใช่ไหม
เขาให้กินตอนปิดร้านเขาใช้แรงงานหนู
อ๋อน่าสงสารเนาะ <laughs> นะครับ
ฟรีแต่ต้องรอเขาปิดร้านถึงจะได้กิน
อ๋อครับให้กินกี่อย่างให้กินกี่อย่าง
กินอะไรก็ได้แต่ต้องรอปิดร้าน
กินอะไรก็ได้ อ๋อต้องรอปิดร้าน
ขอขายก่อน
ขอขายก่อนนะได้เลยนะดีกว่าเหลือนะผมว่าดีนะดีกว่าเหลือเนาะเออ
เราจะพยายามไม่ให้ของเหลือค่ะ
ไม่ให้ของเหลือเราจะฟาดเรียบ
ใช่เราจะฟาดเรียบค่ะ
<laughs> นี่ครับ
ยำทะเลดอง
ยำทะเลดองนี่โอ้ขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุนเจ้าเดือนทะเลเดือดนะครับ นี่โอ้ไปออกรายการเยอะมากนะนี่นี่นี่ดูดูดูแม่ค้าก็เดือดแม่ค้าก็แซ่บนะเจ๊เดือนก็เดือดเนี่ย นี่เจ๊เดือนนะตัวนี้คนนี้เจ๊เดือนนะนี่100 สาขา150 สาขาแล้วทั่วประเทศนะฮะนี่ สนใจแฟรนไชส์เบอร์โทรนะนี่เบอร์โทรแอบดูหน่อย นี่เบอร์โทรนะ 0863522869 นะ นี่ครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ เจ้าของสาขา ตลาดมีชัยชโย <laughs> ตลาดมีโชคมีชัยนะ นิดนึงอยากรู้ผมไม่อยากรู้เหมือนกันนะว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ตลาดมีโชคมีชัย
ทำอาชีพอะไรไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดเปิดเลย
ไม่ใช่ตล ให้ดูชื่อตลาด
อ๋อให้ดูชื่อดูซูมหน่อยซูมหน่อยนึกว่าปิดอะไรอ่ะตลาดมีโชคมีชัยใช่ เมื่อก่อนทำอาชีพอะไร
ค่ะเมื่อก่อนก็ที่จริงไม่ได้อยู่เมืองไทยนะ
อ๋อจริงไม่ได้อยู่เมืองไทย
ไม่ได้อยู่เมืองไทยค่ะ
อยู่ประเทศไหนจ๊ะ
อยู่สิงคโปร์ค่ะอยู่สิงคโปร์มาประมาณ6-7 ปี
โอ้
ใช่อยู่ที่นู่นแล้วก็แล้วทีนี้พอดีแบบช่วงนี้กลับมาไทยก่อนโควิดนะคะประมาณเดือนกุมภากลับมาไทยอยู่กันทั้งหมดเลยแต่อยู่ออสเตรเลียนี่อยู่สิงคโปร์
อ๋อ นี่ <laughs> อันนี้สิงคโปร์
ใช่ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
สิงคโปร์
สิงคโปร์สิงคโปร์
อันนี้จะใช่
อันนี้กัมพูเชีย
อันนี้จะเป็นเจ้าของบริษัทเหมือนกันจะเป็นร้านเสริมสวย
อ๋อ อ๋อร้านเสริมสวยเจ้าของกิจการ
มาม่าบิวตี้มาม่าบิวตี้ข้างหลัง
มาม่าซังมาม่าซัง <laughs> ไม่ใช่มาม่าซัง แล้วอันนี้เขาเรื่องนี้เนี่ยเรานึกไงถึงมาเจอเอ้ย ก่อนอื่นรู้จักแฟรนไชส์ของเจ๊เดือนทะเลเดือดได้จากไหนช่องทางไหน
ก็ดูใน YouTube ด้วยค่ะก็ดูใช่ติดตาม
อยู่ใน YouTube เนาะ
YouTube ก็เลยแบบยังไม่เคยได้ลองชิมแล้วทีเนี้ย
อ๋อ ครับ
มีโอกาส
ครับ
สาขาหนึ่งได้ก็คือได้ไปลองชิมที่อีกสาขาหนึ่งดู
อ๋อ
อร่อยกินครั้งเดียวติดใจเลย
สาขาไหนบอกได้ไหมไป
ค่ะ สาขาได้ค่ะที่โรงเกลือ
อ๋อ ลงเกลือ
ใช่ค่ะโรงเกลือ
อ๋ออยู่โรงเกลือมันอยู่จังหวัดไหนโรงเกลือ
เนี่ยค่ะโรงเกลือตรงพระอินทร์
อ๋อตลาดโรงเกลือนี่เองพระอินทร์อ๋อตรงนี้
ใช่ค่ะ เป็น ของพี่เขาที่สาขาโรงเกลือ
ครับ
จะมีที่สาแล้วทีเนี้ยก็กินครั้งแรกตกเอ้ยแบบตกใจเฮ้ยอร่อย
เออตกใจอร่อย
เคยเห็นแต่ใน YouTube
ครับ
ครั้งเดียวแค่นั้นเลยซื้อตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์เลย
ก็เลยซื้อแฟรนไชส์ติดต่อเข้าไปซื้อแฟรนไชส์เลย
ใช่ค่ะกับคุณแบงค์
อ๋อกับคุณแบงค์เนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเข้ามาในช่องทางของ YouTube แล้วก็
ใช่
เห็นแฟรนไชส์แล้วก็ไปชิมมาแล้วก็
ใช่ค่ะ
ตัดสินใจซื้อเลยซื้อแฟรนไชส์เลย
ซื้อเลย
แล้วก็พออร่อยเราก็อยากให้คนอื่นกินบอกต่อเนาะอยากบอกต่อด้วย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วพอขายได้ประมาณ2 อาทิตย์
ครับ
2 อาทิตย์ก็คือออกจากเปลี่ยนจากรถเก๋งเป็นรถกระบะเลยซื้อเพิ่มอีกคันหนึ่งขายแค่2 อาทิตย์นะ
ขาย2 อาทิตย์
ซื้อรถกระบะเพิ่มแล้วก็เพิ่มอีกสาขาหนึ่งที่บางปะอิน
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะตรงเลียบด่วนเลียบทางรถไฟบางปะอิน
อ๋อ ก็ใช้เวลาขายไม่นานเนาะ
ประมาณ2 อาทิตย์ได้ทุนคืนใช่ค่ะ
2 อาทิตย์เอง ก็ได้ทุนคืนแล้วจากซื้อแฟรนไชส์ราคาไม่กี่ตังค์เนาะแฟรนไชส์
ใช่29,000ค่ะ
29,900ด้วยไหม
29,000
มี
9,000 เฉย
900ไหม 29,000นะไม่มี900นะ29,000นะฮะแล้วไม่ใช่ว่าจะซื้อแฟรนไชส์อย่างเดียวเขาให้รู้สึกเขาให้ของมาด้วย
ๆให้ทุกอย่างค่ะ
เขาก็จะให้อะไรบ้างให้กุ้ง
ครั้งแรกที่เราซื้อแฟรนไชส์ใช่ไหมคะหลักๆเลยจะเป็นแผง
เป็นแผงมาให้
เป็นป้ายแล้วก็จะมีกุ้งกั้งคือทุกอย่างเนี่ยที่โชว์เนี่ยค่ะ
มีกุ้ง มีกั้งมีกุ้งที่โชว์เนี่ยเขาให้มาเลย
ใช่ให้หมดเลยพร้อมขายทุกอย่างพร้อมขายกะละมัง
พร้อม
อะไรทุกอย่าง
กะละมังอะไรพวกนี้ก็ให้หมดเลย
ใช่ค่ะเราซื้อแค่ผักเองเนี่ยแค่นั้นเอง
เอา เอา
ครั้งแรก
อ๋อเหรอแสดงว่า
คือให้ทุกอย่างคือพร้อมขายมากเลย
แสดงว่าแฟรนไชส์นี่ถ้าเราขายของหมดก็ได้ทุนคืนวันแรก
ใช่ค่ะได้คือวันแรกเลยก็คือ
ได้ ได้คืนวันแรกเลย
วันแรกคือหนูได้ทุนคืนเลยแบบเอ้ยไม่ใช่2 วัน
2 วันถ้าขายหมดใช่ไหม
2วัน ถ้าขายหมดได้ทุนคืนเลย
อ๋อถ้าขายหมดได้ทุนคืนอ๋อได้ทุนคืนเลยเอ้ก็ดีเนาะแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่คือคุ้มมากคุ้มมากคือของเจ๊เดือนทะเลเดือดเขาจะขายได้ในตัวของเขาอยู่เลยอยู่แล้ว
เออ อ๋อเนาะ ด้วยรสชาตินะด้วยรสชาติของน้ำยำ
ใช่ เราแค่หาทำเล
เราแค่ทำเลย
เรา แค่หาทำเลเองเราหาทำเลเสร็จปุ๊บเราหาโทรหาคุณแบงค์เลยหาเจ๊เดือนทะเลเดือด
อ๋อ
เพจนะคะโทรหาเลยว่าเราได้ทำเลให้เขาจะเช็คให้
ครับ
ว่า ที่เราไปหาทำเลที่เราไปหานะคะมันจะเราสามารถลงได้ไหมถ้าลงได้เอาลงได้เลย
อ่า เอาลงได้ไหมโอเคไหม อ๋อก็มีการแบบ QC ตรวจเหมือนกันนะว่าเอ๊ะตรงนี้จะผ่านไม่ผ่านเนาะสถานที่ตรงไหน
ใช่ใช่ค่ะมันต้องห่างจากของคนอื่นด้วยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องแย่งกันแบบเขาเรียกอะไรนะทับที่ทับที่ใช่
อ๋อสาขา ไม่ต้องแย่งลูกค้า ไม่ต้องทำที่แย่งลูกค้ากันก็ห่างกันก็เขากำหนดอยู่เนาะเขามีที่กำหนดอยู่
ใช่ประมาณ 5 กิโลใช่ไหม
5 กิโลขึ้นไปเนาะโอ้นะครับนี่ฮะถ้าใครสนใจแฟรนไชส์เนาะเบอร์โทรต้องติดต่อคุณแบงค์นะจำเบอร์โทรได้ไหม
เบอร์โทรติดต่อคุณแบงค์ได้เลยค่ะแล้วก็จะมีเพจ
เบอร์อะไรจำได้ไหม
หรือว่าเข้าไปที่เพจเจ๊เดือนทะเลเดือดใช่ค่ะ
เจ๊เดือนทะเลเดือดอ่ะแล้วกันนะครับ
เข้าไปทักได้เลยได้ตลอดค่ะ
ได้ได้นี่ครับ
พูดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณแบงค์พี่มาแล้วก็แม่เดือนทุกคนเป็นกันเองมากน่ารักมากใช่ค่ะเหมือนเป็นครอบครัวกันเลยเหมือนเป็นแบบ
อ่า อ่า เป็นกันเองเนาะ อ๋อ
เหมือนเป็นครอบครัวใช่ค่ะ
เชิญชวน เพราะฉะนั้นเราเชิญชวนให้มาเป็นครอบครัวเดียวกันไหม
น่ารัก ใช่ค่ะเชิญชวนทุกคนแบบถ้าทำเลดีนะเอาลงเลย
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนาะ
จริงๆยังไง ก็ขายได้บอกเลยว่ายังไงก็ขายได้
การันตีเลยถ้าใครดูคลิปนี้อยู่นะยังไงก็เชิญชวนมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเจ๊เดือนทะเลเดือดนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
กับพี่แบงค์นะฮะนี่ครับบริการเต็มที่เลยนะส่งของจากแหล่งเดียวกัน
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มมาจากที่เดียวกันหมดเลยแบบนี้นะฮะนี่ที่เห็นเลยนะฮะขอให้
ใช่ค่ะ แล้วของจะบอกว่าของทะเลสดมากสดมากจริงๆสดมาก
ใช
ลูก่ค้าติดใจทุกคนทุกอย่าง ทุกอย่างแซลมอนหอยไข่ทุกอย่างแบบ สดมาก
ใช่แต่เหนือสิ่งใดคือต้องมีความพร้อมด้วยเนาะนิดนึงกับทีมงานนะ เนี่ยถ้าได้ทีมงานแบบน่ารักน่ารักแบบนี้นะผมว่าขายได้แน่นอนนะฮะ
ใช่ เซฮัลโหลหน่อยค่ะทีมงานค่ะ say hello ค่ะ
นี่ที่ทีมงานเอ้ย1 2 3 4 5 5คนนะไม่ได้มาไม่ได้เป็นหน้าม้าจัดมานะฮะเขาก็อยู่นี่ประจำนะตรงนี้
ใช่อยู่ประจำค่ะอยู่ประจำ
<laughs> ใครมาก็เจอนะตรงนี้นะฮะ
อยู่ประจำ
มาได้เลยครับตลาดมีโชคมีชัย
มีโชคมีชัยค่ะ
ภาษาอีสานว่าไหน
มีโศกมีไส้จ้าอยู่ตลาดสะพานขาวจ้ามาได้จ้า
<laughs> แล้วก็มาเจอกันด้วยนะ
มาเจอกันได้ค่ะกับแม่ค้าแซ่บแซ่บ
นี่ แม่ค้าแซ่บ
แซ่บกว่า แซ่บกว่ายำก็แม่ค้านี่แหละค่ะ
ๆ แซ่บกว่ายำก็แม่ค้าแต่ว่าต้องซื้อยำด้วยนะนี่ต้องซื้อยำด้วยนะน่ากินมากนะฮะ